วันนี้เป็นการรีวิวเปรียบเทียบนะ แต่ไม่ได้เปรียบเทียบว่ารองเท้าคู่ไหนดีกว่ากัน แต่มาเปรียบเทียบกันว่าคู่ไหนเป็นของแท้คู่ไหนเป็นของปลอมนะครับ Evo เอส แอล ครับเพื่อนๆครับ มาดูกันว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ระหว่างของแท้กับของปลอม จุดที่หนึ่งที่เป็นความต่างระหว่างสองคู่นี้นะ ก็คือโฟม Light Strike Pro ของของปลอมเนี่ยครับจะเป็นสีขาวจั๊วะเลยนะแต่สีอื่นผมไม่รู้นะ ผมไม่มั่นใจนะครับนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองกันใกล้ๆนะครับ ตัวเนื้อโฟมเนี่ยดูกันใกล้ๆเพื่อนๆต้องดูแบบความสวยงามของเนื้อโฟมเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ เนื้อโฟมของเจ้าตัวของแท้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าจับสัมผัสแล้วอะจับสัมผัสอะจับสัมผัสแล้วจะรู้สึกว่านุ่มกว่านะไม่ได้รู้สึกกระด้างแข็งกระด้างฝืดมือเท่ากับตัวของปลอมเนี่ยผมจับแบบนี้รูปๆเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ย feel มันไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆบอกมานะครับว่าเนี่ยของแท้นะครับ มันจะเป็นจุดเล็กๆอยู่สามจุดนะคือไม่แน่ใจว่ากล้องผมจะเห็นไหมนะครับเนี่ยจุดเล็กๆหนึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเล็กๆนะเป็นเป็นเส้นเล็กๆสองนะครับสามนะครับสี่ สี่มีสามนะสามตรงนี้หนึ่งตรงนี้นะสองตรงนี้ได้ป่ะสามอ่ะสี่มันเป็นเหมือนการเดินไข่ปลาของของโฟมรองเท้า ซึ่งในของปลอมนี่มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีเลยมันจะเรียบไปเลยนะฮะตรงนี้งานมันจะไม่ค่อยละเอียด คู่นี้งานไม่ค่อยละเอียดนะครับ เห็นความสูงความไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ผมสังเกตนะตรงนี้นะ ของปลอมเนี่ยมันจะลงไปแบบลึกมากอะไม่ค่อยละเอียดอันนี้มันจะมีความมีพื้นที่ตรงนี้นิดนึงแล้วก็เนื้อโฟมโฟมความคมชัดของโฟมในการตัดอ่าความคมชัดของโฟมในการที่มันตัดออกมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตของฝั่งที่เป็นของแท้เนี่ยมันจะมันตัดสวยอะตัดตัดแล้วมีมีมุมเหลี่ยมแบบแต่ไม่ได้คมนะมีมุมมีเหลี่ยมอะไรเงี้ยแต่ของปลอมคือตัดแล้วกลมๆไปเลยเนี่ยตรงนี้จะตัดแล้วกลมไปเลย จะกลมกลึงมากฮะกลมกลึงนะแต่นี้จะมีเหลี่ยมนิดนึงเห็นไหมดูมันจะมีเหลี่ยมมุมหน่อยนึงใช่ไหมครับของปลอมนี่ก็จะตัดแบบกลมไปเลยแบบนี้อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็อันนี้บริเวณที่ไว้ร้อยเชือกเนี่ยครับตรงนี้ครับตรงนี้จะหนาพลาสติกหนานะฮะแต่ของปลอมนี่จะเป็นพลาสติกแบบบางครับเอ่อโลโก้อ่าโลโก้โลโก้ดูโลโก้เอียงเห็นนะของปลอมนี่คู่นี้ข้างนี้นี่จะเอียงของแท้นี่เขาจะตรงอ่าบุรอบข้อเท้าตรงนี้นะครับบุตรงนี้นะครับ ความหนาของของปลอมจะเยอะกว่าของแท้นะความหนานะจะเยอะกว่าของแท้นะครับ insole ด้านในของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยครับรุ่นนี้มันมีความพิเศษคือ insole เนี่ยมันจะไม่ใช่มันจะมีลายอยู่ข้างในครับแต่มันแกะมาไม่ได้นะผมขอโทษด้วยผมแกะไม่ได้จริงๆเนี่ยสังเกตป่ะมันจะมีลายข้างในเห็นป่ะเดี๋ยวไอ้ข้างให้ดูดีกว่า ข้างจะเห็นชัด เห็นไหม นี่เห็นว่าข้างในเป็นสีดำเห็นป่ะเออ แต่ถ้าเป็นของปลอมอะครับ insole ถอดได้ ถอดมาเป็นอย่างนี้สีขาวล้วน ถอดมาจะเป็นสีขาวล้วนเลยนะแต่อันนี้มันเป็นสีพิเศษไงมันก็เลยมีความพิเศษของมันอยู่นะครับ สีขาวล้วนนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง มีเพื่อนๆแชร์มาเหมือนกันนะครับว่า มันมีตัวเลขชุดหนึ่งที่บริเวณป้ายป้ายเนี่ยป้ายบอกว่า made in อะไรแล้วก็บอกเรื่องไซส์เนี่ยครับ มันจะมีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งนะ ที่ถ้าเป็นของปลอมมันจะเป็นเลขชุดเดียวกัน ของแท้เนี่ย แถวล่างสุดเลยนะเพื่อนๆครับเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขอโทษทีนะผมพยายามแหกรองเท้าแล้วไม่รู้จะแหกยังไงแล้วเนี่ย ของแท้เนี่ยจะเขียนว่ามันจะเป็นตัวเลขแบบเอ่อศูนย์ สามตัวแล้วก็สี่ หก ศูนย์ สามตัวสี่ หกนะ ข้างซ้าย อันนี้ของแท้เหมือนกันมีป้ายนะของแท้นะข้างขวาเนี่ยจะเป็นศูนย์ สามตัวแล้วก็สาม ห้า สี่ หกกับสาม ห้านะครับมีตัวเลขที่บริเวณป้ายของ ที่บอกไซส์อ่ะเออมันจะเลขไม่เหมือนกันนะครับสี่ หกกับสาม ห้านะครับ แต่เป็นของปลอม ของปลอมเขียนแปดศูนย์ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา ข้างซ้ายและข้างขวา ชุดตัวเลขบรรทัดสุดท้ายข้างซ้ายและข้างขวาเขียนตัวเลขเหมือนกันนะครับคือแปดศูนย์ต่อมา Outsole Outsole Continental นะครับนี่ก็ Continental เหมือนกันโอ้แต่จับสัมผัสแล้วอันนี้ลื่นของปลอมนี่จับแล้วลื่นเลยของแท้จับแล้วรู้สึกแบบหนืดหนืดมีความหนืดหน่อย แล้วก็ ถ้าใครเจอป้าย ที ดี นี่ก็ให้พึงระวังไว้นะครับ นะฮะ แม้ว่าจะมีป้าย Adidas มาด้วยก็ตามนะครับแต่มีป้าย ที ดี แบบนี้นะครับ ที ดี ก็ ที เด็ด ที เด็ด แล้วก็มีป้ายนี้ด้วย Stock X อะไรเนี่ย นะฮะขนาดกล่องด้วยเออ sizing ของกล่องต่างกันแบบหนึ่งในหนึ่งในประมาณ หนึ่งในสามอะ sizing ของกล่องนะครับแล้วก็การเขียน text อะไรต่างๆดูแล้วไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ เอ่อถ้าแนะนำว่าซื้อที่ไหนดีได้ของแท้แน่นอนนะครับก็แนะนำว่าไปซื้อที่ช็อปหรือว่าซื้อออนไลน์ก็ได้ adidas dot co dot th ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ เอ่อตัวแทนจำหน่ายร้านค้าตัวแทนจำหน่าย Super Sport ก็มี Ari Running ก็มีตอนนี้ก็มีที่อวารินก็ขายที่เอ่อที่ไหนนะร้านโป้งร้านทูบาไดก็มีนะครับตอนนี้ก็มีหลายที่นะครับที่ขาย Adidas แล้วนะครับ แล้วก็ evo sl ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายใน เจ ดี Sport ด้วยนะครับก็มีของ มีของเยอะอะโดยที่เพื่อนๆไม่รู้ว่า ว่า ใน เจ ดี Sport มีขาย evo sl เหมือนกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจคู่นี้ evo sl นะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับการเทียบนะครับระหว่างของแท้กับของปลอมนะครับผม